ครับอันมันหล่นเราก็เก็บเลยครับนี่ เก็บนะครับใส่ขวดนี้นะครับ ยังไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ ถังใหญ่เอาข้างล่างนี่ถังเล็กนะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับนี่ ก็สวยงามครับแมงจีนูนนะครับผม เป็นกับแกล้มอย่างดีนะครับผม ดูนะครับ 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 ดู ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาไป เอาแมงจีนูนนะครับผมนี่ครับอุปกรณ์ของผมนี่ ไม้นะครับแล้วก็นี่ครับถังครับถังเบ้อเร่อเลยครับ กะว่าไม่ต้องหล่นเต็มๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานครับว่าจะมีผลงานไหมวันนี้นะครับผม นี่ครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยไฟ ไปกันครับเตรียมตัวไปเลยนะครับผม แมงจีนูนกำลังอาละวาดนะครับกำลังออกดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูผลงานครับว่าจะมีผลงานไหม นี่ก็ประมาณ6 โมงนะครับผมพอดีเลยกำลังมืดเลย แมงจีนูนกำลังออกไปครับเดี๋ยวมันจะหนีหมด นี่นะครับอันมันหล่นเราก็เก็บเลยครับนี่ เก็บนะครับ นี่ครับเก็บใส่ขวดนี้นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นแมงจีนูนสีดำนะครับผม จะเป็นตัวดำนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ มันอยู่แต่บนยอดนะครับ ข้างล่างไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับมันอยู่แต่ยอดบนนะครับยอดสูงนะครับ แต่ก็พอเอาได้อยู่ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้มันลงวันแรกนะนี่ครับอยู่ในถุงนะครับผม ห้อยตองแตงตองแตงอยู่นะครับอยู่ในถุงนะครับ มันบินออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามัดปากถุงเล็ก มันไหลลงไปแล้วออกยาก เดี๋ยวไป นี่นะครับผมก็ ใช้ถังเล็กก่อนนะครับนี่ ถังใหญ่เอาข้างล่างนี่ถังเล็กนะครับ นี่นะครับผม ดูนะครับนี่ เยอะนะครับนี่ อันนี้ผมจะใส่น้ำนิดนึงนะครับนี่ จะใส่น้ำไปหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะแกะเชือกออกมานะครับพอแล้วครับผมเอาแค่พอกินนะครับ ก็เวลาหนึ่งครับชามหนึ่งพอครับผม วันหลังค่อยเอาใหม่ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับผมนี่ สอยลงมาก็เข้าลงนี้มันจะบินออกไม่ได้ โอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าจะใส่ขวดได้เท่าไหร่ เพราะว่าไอถังใหญ่นั้นได้ขวดหนึ่งนะครับได้ขวดเล็กขวดหนึ่ง อันนี้กระป๋องเล็กนะครับจะได้กี่ขวดเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวแกะออกก่อน นี่ครับ เราก็ เสร็จปุ๊บเราก็แกะเลยครับเนี่ย แกะง่ายๆครับ นี่ครับออกมาแล้ว นี่นะครับก็อันนี้จะเป็นแมงจีนูนตัวสีดำนะครับนี่ดูนะครับดูสภาพ ดูนี่โอ้โห นี่ครับอันนี้ก็ได้เยอะนะ ดูนะครับนี่ สอยแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับเราใส่น้ำนิดๆนะครับผม ใส่น้ำเพื่อไม่ให้มันหนีนั่นแหละ นี่ใส่อยู่ในถุงนะครับนี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับผมไปสอยแป๊บเดียวก็ได้ชามหนึ่งพอได้ เอามาทอดแล้ว วันหลังค่อยเอาใหม่นะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่ นี่ครับสวยงามครับวันนี้สวยงาม ไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ถือว่าโอเคพอประมาณอยู่ ก็สวยงามครับแมงจีนูนนะครับผม เป็นกับแกล้มอย่างดีนะครับผม นี่ครับ มันมาลงครั้งแรกนะครับผมก็เลยลองจับดูนะครับ มันมีแต่ตัวดำนะครับ ของอร่อยนะครับของอร่อย กับแก้มอย่างดีนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับแมงอีนุน ดูนะครับ ดู โอ้ทอดกับแก้มอย่างดีเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ กดแชร์กดมีกี่กดก็กดให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับนี่แมงจีนูนนะครับอยู่แบบบ้านๆสไตล์บ้านๆอยู่แบบบ้านนอกของเรานะครับผมก็หาอยู่หากินประมาณนี้นะครับผมอยู่บ้านๆเราแบบนี้ก็นี่ครับความสุขนะครับผมในการอยู่หวัดดีครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีอะไรมาให้รับชมอีกนะครับผม ขอบ๊ายบายก่อนนะครับผม